ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นเกมซอมบี้นะผมนะ ซอมบี้อะไรสักอย่างในนี่แหละผมลืมชื่อ <laughs> เอิ่ม ตอนนี้เนี่ยผมกะจะเปิดตัวในที่ spawn นะแต่ว่ามันมาในนี่มาให้แล้วมันดึงผมมาในแบบไอ้นี่ละ แบบซูละเอิ่ม อืมช่องนั้นมันคุ้นจังเลย <laughs> แบบไปเดี๋ยว แล้วซอมบี้มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นมา บอกแล้วผมเป็นสายดาบดาบแล้วถ้าเกิดเล่น เล่นแล้วมันมาแปลกๆเนี่ยก็ ก็ตามนั้นนะ <laughs> นะเดี๋ยว ตกตกตกเลยแล้วว่าใส่โดมินัส <laughs> ถ้าใส่โดมินัสเนี่ยคงโดนขอระเบิดสักเก้าร้อยรอบ ไป อู้ ไปไปไปอู้ แต่ข้อเสียคือห้าม ห้ามนี่นะ กลับไปสายดาบก็คือห้ามไว้นี่ ห้ามไปฟันในตัวที่มันเป็นระเบิด ไม่งั้นควรจะระเบิดตามไปด้วย นัดสองพันยี่สิบสาม What the คือมันจะเดินไร้จุดหมายหน่อยๆเอิ่ม เอ่อผมว่าเซิร์ฟนี้มัน ดูแปลกๆนะ ทำไมซอมบี้หายหมดเลยล่ะ ว่ามันอยู่ด้านบนกันวะ เอิ่ม โอ้สวัสดีคุณผู้หญิง มา ไว้ ตัวอะไรยิง What อ่ะ What the ผมว่า มันเปลี่ยนเกมดีกว่า เกมนี้มันดูดูไม่ฟันนี่เท่าเท่าแต่เดี๋ยวผมหาเกมแป๊บนึงนะ อ่ะอ่ะตอนนี้ผมก็ได้เกมแล้วแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้ผมต้องปิดเสียงนะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์หม่ำหัวเลยนะ แบบหวานหมูลิขสิทธิ์เลยมาเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้นั่นนี่มันไม้คราฟหรือเปล่าภาษาโคตรเหมือนเลยแป๊บนึงเก๊ะได้ละ อืม ว้า ดีก่อนทุกคน ดีก่อนดีก่อนดีก่อน What เปิดเสียงไว้ไม่งั้นไม่ได้ เข้าใจแล้วที่เวลาพี่เพียชาโกรธแบบแบบมีคนเปิดเพลงในลิฟต์อะ เข้าใจอารมณ์ของเขาแล้ว <laughs> ตอนแรกก็แบบงงว่าเอ๊ะทำไมพี่ต้องโกรธขนาดนั้นนะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ต้องยืนที่ปุ่มลิฟต์นะมันถึงจะ safety ยืนยันโดยคุณนัทนะ อู้ อย่างนั้นมัน Area ห้าสิบเอ็ดดีวะ ไอ map นั่นอะ map ที่ให้เรามาเอาชีวิตรอดใน area Area สี่สิบเก้าไม่ใช่นะ
お前はもう死んでいる。
ไม่เล่นมุกผิดที่ผิดผิดเวลาตายเลย โอ้เอเลียน มันคือเอเลียน มุกนี้ได้มาจากพี่อีซี่บอย โอ้ เอเลียน ต้องเรียกพี่พี่ดิสบอย มาดูคลิปนี้หน่อยนะ ไอ้คือเอเลียน เอเลียน แกเป็นใคร จะทำอะไรแกต้องการอะไร จะเป็นมนุษย์ต่างดาว คือเกมนี้เนี่ยมันนี่นะ เกมนี้มันต้องปิดเสียงนะไม่งั้นเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นี่สวยอู้ ต้องปิดเสียงไปอย่างถาวรเลยนะดูดิ ถ้าเราปิดเสียงแปลว่าเราเปิดอันอันนี้ได้นะ โอ้มาแล้ว มันจะเปิดเพลงกันในลิฟต์ทำไมวะหรือว่ามีใครเปิด ใครเปิดเพลงเนี่ย เปิดเสียงไม่ได้เปิดงั้นเปิดเบา ไม่ได้อีกดี คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้ แล้วปุ่มปิดเพลงก็ไม่มีเด้อ เออ โอ้โอ้ อืมมันเหมือน Final Fantasy เท่าไหร่ ขีดเดียวได้ไหม ขีดเดียวได้เหรอพอ มันจะมีเพลงตอนขึ้นลิฟต์นะ ต้องเปิดแค่ตอนนี้เลยวะ หืม ใครหัวเราะ What อืมมี call ไปดิเพื่อน ฮะ Boxy What ตกใจดิ อืม What ตัวอะไรเขียว เวลาเจอผีต้องยืนอึ้งแบบทำท่ายืนอึ้งอะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันไม่กลัวแกหรอกฉันไม่กลัวแกหรอกฉันหนีเข้าลิฟต์ดีกว่า <laughs> ไม่กลัวผีเยอะดิ น่ากลัว คือเกมเกมนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวถ้าแบบนั้นไอแบบ The Lake อะ แต่คือมันน่ากลัวอืม ก็ออกไปตะลุยโลกกว้างนะ อุ้ย เพื่อนรู้ในสัจจะของนี่ไม่เด็กเพื่อนรู้ในความลับของลิฟเกมลิฟใช่ไหมว่ามันต้องยืนตรงนี้ถึงจะรอด อืม เพราะว่าในอนาคตโลโก้เรามันคงหลุมใหญ่มากไอ้หลุมตรงกลางเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยที่ผมชี้ อืม เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันเป็นเป็นเป็นจุดขาวนี่ก็มีประโยชน์นะคือมันเหมือนเมาส์อะเหมือนเมาส์ที่แบบ ไอ้เนี่ย อัดแท็บเล็ตอะ ผมใครไอ คิมอินตีใครรู้ว่ามันคือภาษาอะไรก็บอกด้วยนะผมนะ ภาษาสโลวาเกียมั้ง ผมผมก็พูดเล่นไปได้หลายเชื่องนะ เออแล้วมาเชิญโลกกว้างของผมนี่คืออยู่แค่บ้านหลังนี้เหรอ ฮะ มันไม่โลกกว้างด้วยดูดิโดนโดนขังไว้ในกรอบอ่ะ เพราะมันมันต้องเป็นผีแบบเกี่ยวบ้านเออ ไม่บอกในไอตำนาน Roblox อันนั้นที่แบบเผาบ้านนะ หนีหมดแล้วอ่ะ วัด กูไม่อยู่แล้วมาอู้ตะกี้พูดพูดพูดอย่างขอโทษด้วยนะผม อืม โดนขังไว้ในบ้าน แม่งไม่น่าเป็นในนี่เลยไม่น่าเป็นนัดนัดอวดผีเลย นัดอวดผีนะอันนั้นคนอวดผีนั้นนัดอวดอวดผี อืม ต่อไปแล้วใครมันเปิดพี่ บอกว่ามันคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะถ้าเกิดผมโดนลิขสิทธิ์เนี่ยคือแบบ <laughs> อันนั้นก็เล่นเวอร์ไป โอเคมาได้ เอิ่มอ๋ออันนี้บ้านทรีเฮาส์เนี่ยผมว่ามันต้องเป็น killer ตัวใดตัวหนึ่งแน่เลย คือผมก็ไม่รู้นะพวก map ที่มันเป็นแบบนี้นะ ที่มันเป็นแบบ Escape the the one of killer แบบมันจะมี killer ตัวนึงที่ไล่ฆ่าเราบนฮาฮาเล่ ฮาเล่มันชื่อเอิ่มชื่อเพื่อนผมดีวะ ฮะเขาอาจจะอยู่ในแบบนี้แล้วก็ได้ ไม่รู้เขาอาจจะแอบจอยเรามา โอ้ไอ ภาษาอะไรวะ บอกเลยว่า อืม เห็นเขาเห็นเขาบนหัวแล้วคันหนึ่งอะไร Grimace Shake เหรอ Grimace Shake Grimace Shake จริงๆแล้วกินแล้วมันมันมันไม่ไม่ได้ตายนะมันมันแค่เป็นเครื่องดื่มที่โดนทำมีไม่เฉยเหมือนกับเมืองโอไฮโอนะ อ๋อ <laughs> พูดไปเพลงไปเสียงเลย ตอนแรกผมก็แบบ คิดว่าการทำ YouTube มันก็ก็เรื่องลิขสิทธิ์มันก็ไม่ได้ยาก นะแต่พอมาเรื่องจริงๆก็ what the what the มันทำไมมันง่ายขนาดนี้ bruh <laughs> bruh พอพอไฟสว่างก็มองเห็นฟูชัดขึ้นแล้วเสื้อก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นสีดำที่แบบ <laughs> ไม่ว่ามันเป็นสีดำที่ปิดฟูดมิดนั่นแหละแต่แค่ อืม S S S C P หนึ่งเจ็ดสาม รู้นะฉันเคยเล่นมาแล้ว ประตูไทเทเนียมผมจะออกหามันอย่างเพราะผมลายตามาก อุ้ยหนึ่งเจ็ดสามเดี๋ยวไม่ต้องจ้องหน้าไม่ใช่เหรอ เอิ่ม ผมจะเป็นคนเดียวนะ อืมขอเข้าไปหาพี่หน่อยได้ไหมครับ What the ตาย ดับอนาถ ขาที <laughs> พูดกับนักข่าว คือโอ เอส ซี พี เฮ้ยขอลูกก่อนอ๋อก็ว่านั่งดิ อ๋อว่าไงคะ เอส ซี พี อยู่ไหนอ่ะ อยากเจอจังเลยอ่ะ แต่แต่แต่โด อืม อืม เอาผมลืมพูดชื่อ map map นี้เลย map นี้มันชื่อว่า Insane Elavator นะ คือเอ่อ คนจ้องที่จะออกไปจากลิฟต์เขาเรียกว่าลิฟต์มันน่าเบื่อใช่ไหม ลิฟต์ฟาร์ม ฟาร์มใน map นั้นหรือเปล่าแบบ Natural Disaster หรือเปล่า แล้วใครมันกรี๊ดสะใจเลย ขึ้นไปไม่ได้ ประตูมิติ ประตูมิติ black hole ต้องไปเผชิญโลกกว้างเราจะไปยืนข้างหน้ามันก็เลยกระโดดเข้าไป โอ้ที่นี่ไหนเนี่ย อะไรจากแห่ง Grimace Shake ระบาดสีม่วงเต็มไปหมดเลย แล้วผมก็ อะไร พิกกี้ มาได้ไงเนี่ย พิกกี้ นายเดินช้ามากนะพิกกี้ What the What the มันตีเพื่อนแตกไปแล้ว What the ยา ขอโทษ ขอล่อไปหาเพื่อนหน่อย โอ้มืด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 จำ อู้ ติ๊บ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  ออกไป เปิดประตูลิฟต์อย่าขังพวกเราไว้ในลิฟต์ เปิดประตู เปิดประตู ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่า What จบแล้ว งั้นก็เอาเป็นว่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผมนะแล้วใครดับเบิลชอบก็ บิ๊กแม็กชอบก็ไอ้นี่นะครับ กดติดตามได้นะครับผมนะ สวัสดีครับผม เจอกันวันเอ่อวันไหนวะวันพุธนะครับผมนะ สวัสดีครับ